ซึ่งรุ่นที่ผมจะพามาดูเนี่ยเป็นตัวท็อปนะครับเป็นระบบเกียร์แบบอัตโนมัติแบบ DCT ซึ่งตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์แบบเดียวกันกับ Rebel 100เลยนะแต่ว่าทำไมใน Rebel 100ถึงขายแค่ 400,000 กลางๆแล้วใน African Twin เนี่ยถึงต้องขายถึง 600,000 ปลายๆรวมถึง story ของ Africa Twin นั้นเกิดขึ้นมาได้ยังไงและถ้าเกิดต้องไปเปรียบเทียบกับตัวท็อปสุดในค่ายอื่นๆเขามีดียังไงโดดเด่นกว่าในเรื่องไหนเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่Jast Sreepomsa Channel นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Big Wing อุดรธานีนะฮะหลังจากในคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยพาไปดูรถแนว Adventure Touring ของ Honda หลายๆรุ่นไม่ว่าจะเป็นแบบ Big Scooter อย่าง XADV 750 แต่ว่า XADV เนี่ยก็จะไม่ได้เน้นลุยเนาะไม่ได้เน้น Adventure จะเน้น Touring ซะมากกว่าแล้วก็เน้นความสะดวกสบายสไตล์สกูตเตอร์ส่วนอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมนั่นก็คือ NX 500ซึ่ง NX 500 นั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าตัวรถมันคุ้มราคาแล้วก็มีค่าใช้จ่ายต่ำรวมถึงอัตราการบริโภคน้ำมันที่ต่ำแต่ว่า NX 500 นั้นมันจะเป็นรถที่เน้น Touring มากกว่า Adventure ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่เน้น Adventure มากกว่า Touring ก็คือ XL 750 Trans L ซึ่งตัว XL 750 นั้นได้ส่วนลดมากถึง 20,000 บาทเลยนะแล้วก็เครื่องยนต์ก็ถือว่าแรงเลยแหละแล้วก็ระบบช่วงล่างนั้นก็จะลุยได้มากกว่า NX 500 เนาะส่วนวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูตัวท็อปสุดที่ถูกมัดรวมกันเลยทั้ง Adventure แบบ XL 750 ก็ได้หรือว่าจะ Touring แบบ NX 500 ก็ได้แล้วก็ยังมีระบบความสะดวกสบายเหมือนกันกับ Big Scooter อย่าง XADV 750 ด้วยคือพูดง่ายๆว่ามันคือจบสุดของทุกสายแต่ว่า African Twin เนี่ยเขาจะมี2โมเดลนะครับก็คือรุ่นเกียร์ธรรมดารุ่น MT เนี่ยที่จำหน่ายอยู่ที่ 559,000 กับรุ่นเนี้ยรุ่น DCT เนี่ย 699,000 บาทคือพูดง่ายว่า 700,000 ทอน 1,000 ซึ่งมันก็มีหลายๆจุดที่มันแตกต่างกันนะครับแล้วก็อย่างที่พูดไปในต้นคลิปก็คือว่าเครื่องยนต์ African Twin ที่เป็น DCT เนี่ยไปอยู่ในรถอีก2รุ่นของ Honda ก็คือ NT 1100 ที่เป็นรถสไตล์ Touring ก็จะมีราคา 515,000 บาทส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Rebel 1100 ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ที่เป็น DCT เนี่ยคันนั้นมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 475,000 บาทซึ่งแน่นอนแหละมันมีหลายๆจุดที่แตกต่างกันเดี๋ยวผมจะไปไล่สรุปอีกทีนึงในท้ายคลิปแต่ว่าอย่างแรกเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับประวัติของเขากันก่อนเนาะ story ความเป็นไปเป็นมาของ African Twin นั้นเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 1984 นะครับตอนนั้นทาง Honda อยากจะได้รถที่เอาไปใช้แข่งขันในรายการปารีสดักก้าหรือว่ารายการดักก้าในปัจจุบันซึ่งในยุคนั้นน่ะเส้นทางในการแข่งขันน่ะเขาจะแข่งจากปารีสประเทศฝรั่งเศสไปยังเมืองดักก้าประเทศเซเนกัลเกือบ 10,000 กิโลเมตรในปี 1979-1980 ซึ่งจริงๆแล้วทาง Honda ก็ได้เอารถหลายๆรุ่นไปลงแข่งในรายการนี้ตั้งแต่ช่วงแรกๆแต่ว่า3ปีแรกเนี่ยรถที่ได้แชมป์ก็คือรถจาก Yamaha นะครับรุ่น XT 500 แล้วก็พัฒนามาเป็น XT 600 แล้วก็มาเป็น Tenere ส่วน Honda นั้นถึงช่วงแรกของการแข่งขัน Honda จะไม่ประสบความสำเร็จแต่ Honda ก็ได้เก็บข้อมูลมาเรื่อยๆเพื่อใช้พัฒนาตัวเองจนมาเป็นรถ African Twin ในที่สุดในปี 1986 โดยทาง Honda เลือกใช้เครื่องยนต์แบบ 2 สูบ V ขนาด 779 ซีซี แล้วก็มีขนาดถังน้ำมันใหญ่มากถึง 15 แกลลอน หรือราวๆ 55 ลิตร ซึ่งรูปแบบของตัวรถนั้นเนื่องจากมันต้องมีถังน้ำมันขนาดใหญ่มากนะครับ Honda ก็เลยจำเป็นต้องทำตัวรถให้มันมี aerodynamic รวมถึงต้องปกปิดในหลาย ๆ ชิ้นส่วนเพื่อไม่ให้ทรายเข้าไปทำความเสียหายกับตัวรถ ก็เลยกลายเป็นรถที่มี body part อย่างที่เราเห็นกัน ส่วนวงล้อนั้นก็เป็นมาตรฐานของรถยุคนั้นนะครับ ก็คือด้านหน้าเนี่ยเป็นล้อซี่ลวดขนาด 21 นิ้ว ส่วนด้านหลังเป็นขนาด 17 นิ้ว โดยทาง Honda ให้ชื่อกับรถรุ่นนี้ว่า NXR 750 ซึ่งตัวรถก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ คว้าแชมป์ได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เอารถรุ่นนี้ลงไปแข่งขันเลย แล้วก็คว้าแชมป์ต่อเนื่องถึง 4 ปีซ้อน และต่อมาในปี 1988 ทาง Honda ก็ได้ทำรถ African Twin ออกมาจำหน่ายอย่างเป็นทางการ แต่ว่ารถที่จำหน่ายในท้องตลาดจะมีความแตกต่างในหลาย ๆ จุดถึงตัว body ตัวรถมันจะคล้ายกัน แต่ว่าตัวเครื่องยนต์นั้นกลับเลือกใช้ขนาด 647 ซีซีนะครับซึ่งตัวเครื่องยนต์นั้นก็เป็นเครื่องยนต์ที่จับมาจาก Transalp ตัว 600V แล้วก็มาขยายปริมาตรกระบอกสูบให้มากขึ้น ก็จะมีแรงม้าอยู่ที่ 57 แรงม้า แล้วก็ตัวถังน้ำมันจะไม่ใช่ 55 ลิตรเหมือนตัวแข่งนะครับ ก็จะลดขนาดลงมาเหลือ 25 ลิตร ทำให้น้ำหนักของตัวรถนั้นอยู่ที่ 183 กิโลกรัม ส่วนความสูงเบาะนั้นอยู่ที่ 88 เซนติเมตร แล้วก็ระบบช่วงล่างนั้นด้านหน้าเนี่ยจะเป็น telescopic แกนโช้คขนาด 43 มิลลิเมตร ระยะยุบ 230 มิลลิเมตร โช้คอัพด้านหลังก็จะเป็นโช้คอัพเดี่ยว หรือว่าเป็นแบบ Pro Link ระยะยุบ 210 มิลลิเมตร แล้วก็วงล้อนั้นก็จะเป็นมาตรฐานของรถ Adventure ในยุคนั้นก็คือด้านหน้าเป็น 21 นิ้ว ด้านหลังเป็น 17 นิ้ว ส่วนระบบเบรกก็เป็นดิสเบรกหน้าหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว รวมถึงพวกไฟหน้ากลมคู่ แล้วก็มีตะแกรงกันไฟหน้า มีชิลบังลมสูง มีการ์ดมือ มีการ์ดกันแคร้งเครื่องที่อยู่ด้านล่าง ซึ่งในโมเดลแรกที่จำหน่ายเนี่ยเขาก็ใช้ชื่ออย่างเป็นทางการว่า XRV 650 African Twin RP 03 และต่อมาในปี 1990 ทาง Honda ก็ได้ขยายกำลังของเครื่องยนต์จาก 647 ซีซี ขึ้นมาเป็น 742 ซีซี ซึ่งจากการขยายปริมาตรกระบอกสูบที่มากขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้แรงม้าสูงสุดเขามากขึ้นตาม ก็คือมีแรงม้าสูงสุดที่ 62 แรงม้าที่ 7,500 รอบ ส่วนถังน้ำมันยังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าลดขนาดถังลงเหลือ 23 ลิตร แล้วก็เนื่องจากตัวเครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นทำให้น้ำหนักของตัวรถนั้นก็เพิ่มตามนะครับ ก็คือ 207 กิโลกรัม ซึ่งก็ได้มีการปรับปรุงระบบช่วงล่างใหม่ด้วย จากเดิมด้านหน้าที่เป็นดิสเบรกเดียว ในรุ่นนี้ก็ได้เพิ่มเป็นดิสหน้าคู่ เพิ่มระบบระบายความร้อน ให้มีหม้อน้ำที่ใหญ่มากขึ้น ก็เลยทำให้ตัว body ด้านข้างเนี่ยตรงอกข้างเนี่ยมันก็จะมีความกว้างมากยิ่งขึ้น รวมถึงไฟหน้าก็ได้มีการปรับปรุงใหม่ให้มีชิลบังลมที่มีความสูงมากยิ่งขึ้น ซึ่งรุ่นนี้ก็จะใช้ชื่อว่า XRV 750T African Twin RD04 และต่อมาในปี 1993 African Twin ก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวรถหลายๆจุด แต่ว่าถ้าเกิดเราดูจากดีไซน์ด้านนอกเนี่ยแทบจะไม่ต่างเลยใช่ไหมนอกจากเรื่องของสีสัน แต่จริงๆแล้วก็จะมีหลายๆจุดนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลง พวกเรือนไมล์พวกระบบไฟฟ้าก็ได้มีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าถ้าเกิดเราดูผ่านๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆเดิม ซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีชื่อว่า XRV 750P RD07 แล้วก็มีการปรับปรุงอีกครั้งหนึ่งในปี 1996 ก็ยังคงใช้เครื่องบล็อกเดิมนี่แหละ XRV 750 นี่แหละ แต่ว่ารุ่นนี้ก็จะมีรหัส RD07A ซึ่งจากปี 1990 ขึ้นมาจนถึงรุ่นสุดท้ายในปี 2004 แทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์เลย แต่ว่าจริงๆแล้วก็จะมีระบบกลไกด้านในของเครื่องยนต์นั้นมีการเปลี่ยนไปบ้างนะครับ เปลี่ยนจากคาร์บูเรเตอร์มาเป็นหัวฉีด ตัวเรือนไมล์อะไรต่างๆ ก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้าง แต่ก็ถือว่า African Twin นั้นเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่มีการเปลี่ยนแปลงโฉมที่น้อยมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ CR ในยุคแรกจนมาเป็น CRF ในยุคปัจจุบัน จนมาถึงปี 2016 ทาง Honda ก็ได้ปัดฝุ่นเอา African Twin ขึ้นมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ามันใหม่แบบใหม่หมดเลยนะครับ นอกจากดีไซน์คล้ายเดิมแล้วทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์ที่จากเดิม 2 สูบ V ขนาด 750 ก็เปลี่ยนมาใช้ 2 สูบเรียงแบบ Parallel Twin แล้วก็ปริมาตรกระบอกสูบมากถึง 1000 ซีซี ส่วนระบบส่งกำลังนั้นมี 2 แบบนะครับ ก็คือ MT หรือว่าแบบ manual แล้วก็ DCT หรือว่าแบบอัตโนมัติ ซึ่งในปี 2016 เนี่ย ก็เป็นรถรุ่นแรกของ African Twin ที่เลือกใช้เกียร์แบบอัตโนมัติแบบ DCT ส่วนรายละเอียดอื่นๆ อย่างตัวโช้คอัพก็เปลี่ยนมาใช้โช้คอัพหัวกลับ Upside Down ที่สามารถปรับได้เต็มระบบ แต่ว่าก็ยังคงใช้ยี่ห้อโชว่าเหมือนเดิม ส่วนด้านหลังก็จะเป็น swing arm แต่ว่ามีการเพิ่มระบบกลไกกระเดื่องทดแรงเข้าไป แล้วก็ตัวโช้คอัพนั้นก็สามารถปรับได้เต็มระบบ ส่วนวงล้อนั้นด้านหน้าเนี่ยมีขนาดเท่าเดิมนะครับก็คือ 21 นิ้ว แต่ว่าด้านหลังนั้นมีการเพิ่มมาเป็น 18 นิ้ว ส่วนระบบเบรกนั้นด้านหน้าเนี่ยเป็นจานดิสเบรกคู่เหมือนเดิม แต่ว่าได้เพิ่มขนาดของจานดิสเบรกมาเป็นไซส์ 310 มิลลิเมตรแล้วก็ตัวลูกสูบก็จะเป็นปั๊มแบบ radial mount แบบ 4 pot ซึ่งโมเดล 2016 เนี่ยเขาจะเปลี่ยนมาใช้รหัสรุ่นว่า CRF 1000L ก็จะมีชื่อเล่นอีกอย่างหนึ่งที่เราเรียกกันก็คือ L1 ได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่า African Twin นั้นมันจะเป็นรถที่ไม่เหมือนกับ Adventure Touring ของรถค่ายอื่นๆ คือค่ายอื่นเนี่ยจะเน้นทางดำมากกว่าทางดิน แต่ว่าสำหรับ African Twin นั้นเขาจะเน้นออกไปทางดินมากขึ้นกว่าทางดำ ซึ่งเนี่ยก็คือจุดขายอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ African Twin ซึ่งถ้าเกิดใครจะลุยก็เลือกตัว MT เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดใครจะ touring ด้วยก็มีตัว DCT ให้เลือก และต่อมาในปี 2018 ทาง Honda ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลง African Twin อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าในเรื่องของเครื่องยนต์ก็ยังคงใช้แบบเดียวกันกับของ 2016 แต่ว่าในตัวเกียร์ DCT ก็ได้มีการปรับปรุงในเรื่องของซอฟต์แวร์ให้มันมีความไหลลื่นต่อเนื่อง แล้วก็smooth มากกว่าโฉมแรก ส่วนถังน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นในรุ่น MT จะมีขนาด 18.7 ลิตร ส่วนในรุ่น Adventure Sport จะมีขนาด 14.8 ลิตร และในโฉมนี้เองก็ได้มีการเพิ่มรุ่นตัวเตี้ยเข้ามา หรือว่าตัว low seat เพราะว่า FC หลายๆ คนบ่นว่ารถที่จำหน่ายในบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับคนเอเชีย ทาง Honda ก็เลยปรับตัวรถให้มันต่ำลงมา ซึ่ง low seat เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถขับขี่ตัวรถได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แต่ว่าลักษณะของตัวรถน่ะมันดูเตี้ยไปหน่อย ก็เลยมีคนไปล้อชื่อเรียกรุ่นนี้ว่ารุ่นม้าแคะซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีชื่อว่า L2 เขาได้มีการเปลี่ยนโฉมอีกครั้งหนึ่งในปี 2020 ซึ่งในรุ่นนี้อาจจะมีเค้าโครงเดิมบ้าง แต่ว่ามีการเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ถึงเครื่องยนต์จะเป็น 2 สูบแบบ Parallel Twin แต่ว่าปริมาตรกระบอกสูบก็ขยายขึ้นมาเป็น 1,100 รวมถึงระบบส่งกำลังแบบ DCT นั้นก็ได้มีการเพิ่มความฉลาดให้มันตอบสนองกับเราได้ดีมากยิ่งขึ้น รวมถึงระบบช่วงล่างในรุ่น Adventure ก็จะเป็นแบบไฟฟ้าสามารถปรับได้เองตามโหมดในการทำงาน หรือว่าฟังก์ชันที่เราเลือกปรับเซตเองได้จากหน้าจอแบบทัชสกรีนซึ่งรุ่นนี้นะก็จะมี body design แตกต่างจาก 2018 ค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งในรุ่นนี้ 2020 เนี่ยเขาก็จะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า CRF 1100L ตัว L3 ซึ่งรุ่นนี้ก็ขายมาจนถึงปัจจุบันรวมถึงคันที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยก็เป็นโมเดล L3 ซึ่งรายละเอียดของตัวรถจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อย่างแรกเรามาดูที่ไฟหน้านะครับ ตัวไฟหน้าเนี่ยจะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมชอบนะ ดีไซน์แยกซ้ายขวาแบบนี้ แล้วก็มีเหมือนคิ้วชนกันตรงกลางแบบนี้นะครับ ส่วนไฟด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นไฟสปอตไลท์แบบถ้าเกิดเราเลี้ยวไปทางซ้าย ไฟมันจะส่องไปทางด้านซ้าย หรือว่าถ้าเกิดเราเอียงรถไปทางด้านขวา ไฟก็จะส่องไปทางด้านขวา ส่วนตัวชิวนั้นตอนนี้ปรับสูงสุดนะครับ มันก็จะสูงได้ถึงขนาดนี้เลยแหละ ส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวานั้นจะเป็นแบบ LED นะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดูมันจะมีลักษณะคล้ายกันกับรถหลายๆรุ่นของ Honda บางคนด้านหน้าเป็นสีขาวนะครับ มีสติกเกอร์น้ำเงินแดง ในรุ่น DCT นั้นจะมีสีขาวสีเดียวนะครับ ส่วน fairing ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ปีกนก Honda ติดอยู่นะครับ รวมถึงชื่อรุ่น African Twin ส่วนด้านล่างนั้นก็จะมีการ์ดกันแคร้งเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวถังน้ำมันนั้นมีขนาดความจุมากถึง 24.8 ลิตรนะครับ ซึ่งถึงตัวถังน้ำมันจะมีขนาดใหญ่ก็จริงนะครับ แต่ว่าเขาจะเว้าตรงขาคนขับเนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยมีความกว้างแค่ประมาณคืบหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ มันจะไม่เบียดขาเรานะครับ มันจะทำให้เราคล่องตัวในการขับขี่ตัวรถนะฮะ ส่วนเบาะรถนั้นมีความสูงอยู่ที่ 87 เซนติเมตรนะครับ แต่ว่าก็สามารถปรับให้ต่ำลงมาเหลือ 85 เซนติเมตรได้นะ ไฟท้ายเป็น LED นะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็เป็น LED เหมือนกับด้านหน้านะครับ ส่วนป้ายตรงนี้ก็คือป้ายกำกับสินค้านะครับ ราคาของตัวรถก็คือ 699,000 บาท ส่วนตัวเบาะนั้นก็จะมีความนิ่มแบบแปลกๆนะครับ เหมือนเนื้อด้านในของตัวเบาะนั้นมันจะเป็นวัสดุพิเศษนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าไปขี่เดินทางไกลเนี่ยก็คงจะสบายตูดแน่นอนนะฮะ ส่วนพักเท้าฝั่งด้านขวานั้นจะเป็นเหล็กฟันเลื่อยนะครับ แต่ว่าก็มียางหุ้มด้านบน ส่วนตัวแป้นเบรกนั้นก็จะเป็นแบบฟันเลื่อยนะฮะ ก็จะเกาะปลายรองเท้าเราได้ดีมากยิ่งขึ้น ส่วนเบาะคนซ้อนเนาะ เมื่อกี้ข้ามไปเลย ก็มีความนุ่มนิ่มเหมือนกับเบาะคนขับนะครับ ผ้าเบาะก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ ส่วนพักเท้าคนซ้อนก็จะเป็นอลูมิเนียมปั๊มขึ้นรูปนะฮะแล้วก็ฝั่งด้านขวาเนี่ยขาจับพักเท้าก็จะเป็นตัวยึดท่อด้วยนะครับส่วนกั้นตกของคนซ้อนนั้นก็จะเป็นอลูมิเนียมอัลลอยขนาดใหญ่นะครับดูแข็งแรงมากเลยด้านท้ายก็จะเจาะรูสำหรับใส่ปี๊บนะครับหรือถ้าเกิดเราจะไปใส่ปี๊บข้างซ้ายขวาของ African Twin เขาจะมีรูสำหรับเสียบโดยเฉพาะนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราอยากจะได้ความแข็งแรงแล้วก็ไปซื้อชุด rack ใส่กล่องซ้ายขวาเพิ่มทีหลังก็ได้เช่นกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับเราเลยส่วนท่อไอเสียนั้นก็จะมี2รูนะฮะถ้าเกิดเราขี่เดินเบาเนี่ยลมจะออกรูล่างนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราบิดที่รอบเครื่องขึ้นมาระดับหนึ่งเนี่ยตัววาล์วจะเปิดให้ไอเสียไหลออกด้านบนด้วยนะครับคือท่อไอเสียเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับของเดิมเนี่ยถ้าเกิดเราเร่งเสียงมันก็ดังขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับส่วนข้อท่อไอเสียนั้นก็จะเป็นแบบสแตนเลสนะฮะมารวมกันด้านข้างตรงเนี้ยจะไม่ได้ลงไปข้างล่างนะฮะทำให้ ground clearance ของตัวรถมันสูงขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดเราดูจากข้างด้านหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นหม้อน้ำซ้ายขวาชัดเจนนะครับหม้อน้ำขนาดใหญ่แบบนี้เดินทางไกลไม่ต้องกลัวความร้อนนะฮะส่วนไฮไลท์ของรุ่นนี้ก็คือหน้าจอนะครับที่เป็นแบบ TFT แล้วก็สามารถเลือกแบบ touch screen ได้นะครับซึ่งตัวหน้าจอเนี่ยเราสามารถเลือกโหมดในการทำงานของตัวรถได้ถึง 6 โหมดนะครับก็คือ Tour Urban Gravel Off-Road User 1 User 2 ซึ่งถ้าเกิดเราขี้เกียจจะไปปรับเองเราก็เลือกเลยว่าจะ Tour ว่าจะ Urban ว่าจะ Gravel หรือ Off-Road หรือถ้าเกิดเราอยากจะได้ Feeling ที่เป็นของตัวเองเราก็สามารถปรับเจาะลึกลงไปถึงรายละเอียดพวก Power Mode พวก Honda Select Torque Control พวก ABS Cornering Rear Lift Control Wheeling Control อะไรพวกนี้สามารถปรับได้หมดเลยนะฮะซึ่งรวมถึงระบบเข้าเกียร์ด้วยที่มันจะถูกปรับเปลี่ยนไปตามโหมดที่เราเลือกหรือว่า User 1 User 2 ที่เราตั้งค่าไว้ซึ่งการประมวลผลทั้งหมดเนี่ยจะถูกคำนวณจากตัว IMU 6 แกนนะครับส่วนกุญแจก็ยังเป็นกุญแจเสียบอยู่นะครับแต่ว่าจะเป็นกุญแจแบบเข้ารหัสนะฮะแบบ SISS ส่วนประกับทางด้านซ้ายมือนั้นจุดนี้อาจจะมีปุ่มเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับปุ่มส่วนใหญ่จะเป็นปุ่มที่ถูกถอดออกมาจากตัวหน้าจอทัชสกรีนนะครับพอมาอยู่ในมือเนี่ยเราก็จะสามารถปิดเปิดสามารถเลือกได้สะดวกมากยิ่งขึ้นส่วนด้านหลังเนี่ยก็คือเบรกมือนะครับเพราะว่ารถคันนี้เป็นแบบ DCT นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราดับเครื่องเนี่ยระบบ DCT มันจะมาอยู่เกียร์ว่างเองอัตโนมัติเพื่อป้องกันรถไหลก็เลยต้องมีเบรกมือตรงนี้เพิ่มเข้ามาให้นะครับแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะครับว่าเวลาเราขับไปแล้วเราจะเผลอไปกำเพราะว่ามันอยู่ห่างจากมือค่อนข้างมากนะครับเราจะต้องเอื้อมไปเลยนะส่วนวิธีเข้าเกียร์และลดเกียร์ของ DCT นั้นอยู่ตรงนี้นะครับปุ่มบวกเนี่ยก็คือเข้าเกียร์ส่วนปุ่มลบเนี่ยลดเกียร์นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดูจากข้างด้านล่างเนี่ยมันจะไม่มีคันเกียร์นะฮะเวลาเข้าเกียร์ถอนเกียร์ก็กดเอาจากตรงนี้เลยส่วนประกับทางด้านขวามือนั้นด้านบนเนี่ยจะเป็น Start Stop Engine รวมถึงปุ่ม Start อยู่ในปุ่มเดียวกันนะครับส่วนปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มในการเลือกเกียร์นะฮะเราจะเลือกแบบ auto หรือว่าจะเลือกแบบ manual หรือจะให้มันเป็นเกียร์ว่างก็กดเอาจากตรงนี้แหละส่วนด้านล่างเนี่ยก็คือ cruise control นะครับส่วนไฮไลท์ของรถรุ่นนี้ก็คือระบบช่วงล่างนะครับเพราะว่าโช้คอัพด้านหน้านั้นเป็นโช้คอัพหัวกลับ upside down แบบไฟฟ้านะครับขนาดแกนโช้ค 45 มิลลิเมตรของโชว่าชื่อรุ่นว่า EERA ซึ่งมันสามารถปรับอ่อนปรับแข็งไปตามจังหวะการขับขี่ของเราให้ตอบสนองกับถนนได้นะครับ หรือว่าเราจะปรับเองแบบ user 1 user 2 ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัววงล้อจะเป็นวงล้ออลูมิเนียมขนาด 21 นิ้วนะครับ แต่ว่าเขาจะมีซี่ลวดแทงออกด้านข้างนะครับ เพราะว่าตัวยางนั้นเป็นยางแบบ tubeless หรือว่ายางแบบไม่มียางในเนาะ ขนาดยาง 90/90 ขอบ 21 แล้วก็จานดิสเบรกหน้าจะเป็นจานดิสเบรกคู่ แล้วก็ตัวปั๊มเบรกก็จะเป็นปั๊ม Nissin 4 pot แบบ Radial Mount นะครับ ส่วนด้านหลังนั้นก็จะเป็นแบบ mono โช้คนะครับโช้คอัพก็จะสามารถปรับได้เต็มระบบโดยระบบไฟฟ้านะครับ ก็เหมือนกับด้านหน้าเลยก็คือเราสามารถเลือกแบบ touch screen เลยว่าจะเอา soft hard อะไรยังไงแบบไหน จะขี่คนเดียวซ้อน 2 หรือว่ามีสัมภาระซ้อน 2 หรือยังไงก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ส่วนวงล้อด้านหลังนั้นก็จะเป็นขนาด 18 นิ้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นกระทะหน้าล้อใหญ่นะฮะ เป็นยางแบบ tubeless นะครับ แล้วก็ขนาดของหน้ายางนั้นใหญ่ถึง 150/70 ขอบ 18 ส่วนจานดิสเบรกด้านหลังนั้นเป็นจานดิสเบรกไซส์ 256 มิลลิเมตรแล้วก็ปั๊มหลังเป็นปั๊ม Nissin แบบ 2 pot นะฮะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นปั๊มเบรกมือนะครับ ก็จะใช้ชุดจานเดียวกันกับจานหลังเลย ส่วนเรื่องของสเปคเครื่องยนต์นั้น เครื่องยนต์ African Twin 1,100เนี่ย เขาใช้เครื่องยนต์แบบ 2 สูบเรียงแบบ Parallel Twin ปริมาตรกระบอกสูบ 1,084 ซีซี แล้วก็ข้อเหวี่ยง 270 องศา ให้แรงม้าสูงสุดถึง 100 แรงม้าที่ 7,500 รอบ แล้วก็ให้แรงบิดสูงสุดมากถึง 105 นิวตันเมตรที่ 6,250 รอบ ซึ่งถ้าเกิดเราดูสเปคทั้งหมดเนี่ย จริงอยู่ว่าเครื่องยนต์บล็อกเนี่ยมันไปอยู่ใน NT 1,100 ที่ขายอยู่ 515,000 ซึ่งถูกกว่า African Twin รุ่นนี้มากถึง 180,000 บาท และ Rebel 1,100 ที่ขายอยู่ 475,000 ซึ่งถูกกว่า African Twin มากถึง 202,000 แต่ฟังก์ชันการใช้งานทั้งใน Rebel และ NT นั้นจะแตกต่างจาก African Twin รุ่นนี้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าในคันนี้มันจะได้ระบบช่วงล่างที่เป็นไฟฟ้า ปรับไปตามโหมดการสั่งการได้ด้วย ซึ่งเนี่ยก็คือจุดต่างของ African Twin ที่ทำให้มันมีราคาที่ต่างจาก 2 รุ่นที่ไล่มา คือใน Rebel 1,100 นั้น พวกโหมดการทำงานต่างๆ ของเครื่องยนต์นั้นก็ให้มาแค่ไม่กี่โหมดนะฮะ หรือใน NT 1,100 นั้นดีหน่อยที่ได้จอทัชสกรีน แต่ว่าระบบช่วงล่างมันก็ยังแตกต่างจาก African Twin ค่อนข้างมาก แต่ว่ารถทุกรุ่นมันก็ถูกออกแบบมาให้มีจุดประสงค์การใช้งานที่แตกต่างกันเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอาจจะชอบ chopper แต่ว่าไม่อยากจะกำคลัตช์เองก็ไปเลือก Rebel 1,100 DCT ได้เนาะ หรือว่าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ลุยเลย แต่ชอบรถสูงๆ นั่งสบายๆ ก็ไปเล่น NT 1,100 ได้นะครับ ก็จ่ายถูกกว่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจะเลือกเลย ส่วนจุดเด่นของ African Twin เมื่อเปรียบเทียบกับ Adventure Touring ในค่ายอื่นๆ African Twin เนี่ยตั้งแต่ L1 ในปี 2016 จนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาค่อนข้างจะเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างชัดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราสังเกตดูล้อแล้วก็ระบบช่วงล่างของ African Twin นั้น นอกจากปรับเซตมาเป็น Adventure ค่อนข้างจะมากกว่า Touring แล้วก็ยังมีระบบเข้าเกียร์ที่เป็น DCT นี่แหละที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา ส่วนราคาค่าตัว 699,000 นั้นถามว่าแพงไหม ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะ เพราะว่ารถบางค่ายอย่างที่เรารู้กันราคาล้านกว่าบาท หรือบางคันก็ล้าน1ล้าน2ก็มี ซึ่งนอกจากค่าตัวของ Honda จะอยู่ในระดับสมน้ำสมเนื้อแล้ว ความดีงามอย่างหนึ่งของความเป็น Honda ก็คือว่าศูนย์บริการเขามีเยอะนะฮะ ในภาคอีสานเนี่ยก็คือมีอุดร ขอนแก่น โคราช อุบล บุรีรัมย์ อันนี้เฉพาะแค่ภาคอีสานนะฮะ ถ้าเกิดเป็นภาคกลาง เป็นภาคเหนือก็ยิ่งเยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็น Honda เนี่ย ค่าบริการก็จะต่ำ นี่ก็คือความคุ้มค่าของความเป็น Honda เนาะ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่ามีรถรุ่นไหนตอบโจทย์การใช้งานที่มากกว่า หรือว่ามันตอบโจทย์เพื่อนๆได้มากกว่า ก็สามารถแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจ Honda African 1100 DCT คันนี้ หรือว่ารถ Honda Big Bike รุ่นอื่นๆ ก็สามารถโทรศัพท์มาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมจากทางฝ่ายขายของ Honda Big Wing ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ